สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะชีจะพาพี่ๆนะคะมาชมรถครอบครัวนะคะ ที่แต่งแบบว่าละมุนกำลังดีนะคะ ที่อยู่ด้านหลังอาชีนี้แล้วนะคะคันนี้เป็นตัว Everest รุ่น Sport นะคะ บวกแพ็กเกจค่ะ ก็จะอยู่ที่ 1,585,000 บาทเท่านั้นกับสีเทาดำสวยๆนะคะ แต่งไม่มากไม่น้อยกำลังดีเลยค่ะพี่ๆค่ะและแน่นอนนะคะว่าคันนี้เนี่ยนะเป็นรถครอบครัวที่แต่งหล่อได้นะคะ แล้วก็แต่งแบบว่าออกมาแล้วลงตัวมากๆด้วยเนาะอย่างด้านหน้าที่พี่ๆเห็นเลยนะคะ ก็คือเป็นตัวกระจังหน้าค่ะของชุด Victor เวอร์ชันที่ 1 นะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าเอกลักษณ์นะคะ เป็นก้านขนาดใหญ่นะแล้วก็พร้อมกับช่องไฟนะคะ ที่มีพื้นที่ที่กว้างกว่าในรุ่นที่ 2 นั่นเองค่ะ และยังคงมีไฟ mini light 3ดวงให้พี่ๆเลือกโทนสีเหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีส้มแบบนี้ หรือสีขาวก็ได้นะคะ แล้วแต่พี่ๆชอบเลย สามารถเพิ่มจุดดึงดูดสายตานะคะ แบบคันนี้ด้วยตัวม้านะคะม้าจะบอกว่ามี 3 ไซส์เลยนะ ขนาดเล็กกลางแล้วก็ใหญ่นะคะอันนี้เป็นขนาดกลางนะคะแล้วก็ทำเป็นสีทองด้วยนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวไฟที่เลือกไปเป็นสีส้มนั่นเองค่ะตำแหน่งนะคะในส่วนของตัวไฟวิกเตอร์เนี่ยมันจะมีไฟตกแต่งนะคะของกระจังวิกเตอร์มีไฟตกแต่งนะคะ เพิ่มเติมมาที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาคือเป็นไฟสี่เหลี่ยมนะคะฝั่งละ2ดวงนั่นเองค่ะ ซึ่งไฟตรงนี้นะคะจะดึงดูดสายตามากๆเลยนะเวลาถ้าพี่ๆวิ่งนะคะเขาเรียกว่าในยามค่ำคืนนั่นเองนะคะพี่ๆค่ะ ส่วนด้านล่างค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวกันชนนะคะของชุดวิกเตอร์ค่ะ ที่เราคุ้นหน้าค่าตาเป็นอย่างดีนะคะ ตัดด้วยสีดำเงานะคะแล้วก็พื้นเนี่ยจะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นก็คือสีเทาดำนะคะ คันนี้จะบอกว่านะคะ ลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นยาง AT เพราะว่าอยากได้เสียงที่เงียบนะคะ แต่ยังคงเลือกเป็นยางโตโยอยู่ค่ะพี่ๆนะคะ ตัวนี้เป็นยางโตโยในรุ่น Open Country นะ อย่างที่ชีบอกไปเป็นยาง All Terrain ค่ะ จะได้ดอกยางที่ลึกกว่ายาง HT หรือยางทางเรียบเนาะแต่ว่าเสียงยังคงเงียบอยู่นะคะ ไม่ดังจนเกินไป แล้วก็ยังลุยทางขรุขระได้ด้วยนะคะ พร้อมกับแม็กก้าน YTT ของ Inferno นะคะ สีดำเงาเด่นๆ แบบนี้เลย ในรถคันนี้เป็นความสูงเดิมนะคะ ซีรีส์ยางจะเป็นยางขนาด 20 นิ้วกับซีรีส์ 265 นะคะ ทับ 50 R20 ตัวนี้หน้ายางก็จะเขาเรียกว่าไม่กว้างจนเกินไปนะคะ ก็เพราะว่าคันนี้เราไม่ได้ติดคิ้วเนาะ มันจะไม่ยื่นออกจากตัวรถนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆก็หมดกังวลได้เวลาไปเจอด่านนะคะ อ่ะ แน่นอนค่ะว่าในรุ่น Sport นะคะ พวกหูกระจกขอบต่างๆ เป็นสีดำเนี่ย พี่ๆก็อาจจะไม่ต้องเก็บงานสำหรับพี่ๆที่อยากได้ความเป็น Sport เนาะรวมถึงตัวราวหลังคาด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าไม่ต้องคอย wrap เก็บงานนะคะ แน่นอนว่าคันนี้นะคะ บอกแล้วว่าแต่งละมุนกำลังดีนะ ก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่มีการแต่งเพิ่มก็คืออยู่ด้านท้ายนั่นเองนะคะ ด้านท้ายเนี่ยลูกค้าขอเพิ่มค่ะ ตัวความปลอดภัยเพิ่มเนาะก็คือเป็นไฟตกแต่งตัวนี้นะคะคำว่า Everest นั่นเองค่ะครอบเข้าไปนะ ไฟตัวนี้การทำงานนะคะ จะทำงานต่อเมื่อพี่ๆมีการเบรกนะคะ เบรกจะขึ้นสีแดงค่ะ และเวลาถอยหลังที่เราไม่มีการเหยียบเบรกนะคะ จะขึ้นเป็นสีขาวไม่แสบตาจนเกินไปด้วยนะคะ เพราะว่าไฟตัวนี้จะบอกว่าไม่แรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆหมดห่วงได้ว่าจะโดนใครมาต่อว่านะที่สำคัญด้านท้ายเนี่ย ลูกค้าก็เพิ่มมาด้วยนะชุดกันชนวิกเตอร์ค่ะ เลือกเป็นปลายท่อสี่เหลี่ยมท่อคู่นะคะ แล้วก็ทำเป็นสีดำด้วยนะคะ เพื่อให้มีความเท่เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ บอกแล้วแต่งไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะ แต่ออกมาแล้วหล่อสุดๆเลย เอาแค่เนี้ยพี่ๆไปวิ่งบนท้องถนนนะใครๆก็มองแล้วนะคะ และแน่นอนว่าสอบถามเรื่องการออกรถนะคะ การจัดไฟแนนซ์นะคะ รวมถึงในเรื่องของการแต่งรถ ติดต่อมาได้เลยค่ะที่ตั้มกับอาชีนะคะ เบอร์ 062 ค่ะ 229 2544 อย่ารีรอค่ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ